เจรจาสิทธิประโยชน์ในด้านต่างๆครับผม
โฉมหน้าลุงแซม
อันนี้จะเส้นไหว้คล้ายๆกับเสือบี้นะครับในการนำ
ลุงแซม โอเค
อ๋อ
บุหรี่กับเหล้ามาวางไหว้ถวาย
ลุงแซมจ๋าขอโชคลาภ
ครับ ขอ
ขอ
ใช่
บารมีใช่ไหม
ธุรกิจปังๆนะลุงแซมนะ
ใช่
รู้อะไรมีแต่คนเชื่อ
วันหน้าจะได้กลับมาอีกนะ
ขอบารมีลุงแซมด้วยนะครับ
ขอบารมีจ้า ขอบารมีขอให้
ครับจะมีพญาเต่าอยู่ด้านนี้สองตนนะครับ
ธุรกิจค้าขายปังๆนะลุงแซมนะ วันนี้ได้มาชมถือว่า สุดยอดเลย เนี่ยค่ะลุงแซม
พญาเต่า
ท่านยิ้มดูน่ารักดีท่านดูใจดี
ใต้สะพานนะครับ
ดูใจดีบริวารท่านเยอะด้วย
และโซนนี้จะเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ
ครับ
กับพระพิเภกโหนโยงมือศิลปะขอมเรื่องราวรามเกียรติ์ในสมัยก่อนนะครับโขนสี่หน้า
นี่คือโขนสีหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูก็ตาม
เป็นวิธีการปั้นแบบชาวบ้านง่าย ๆนะครับ
จ้ะ
ไม่ได้เน้นอะไรมาก
สาธุ
สวยงามนะครับ
ถ้าเป็นพวกกรมศิลป์ก็จะเน้นพวกกระหนกอะไรถ้าสวยงาม
จ้ะ ลายกระหนกอะนะคะเป็นลายกระหนก
ลวดลายใช่ครับจะเน้นลวดลายถ้าส่วนใหญ่
ค่ะ
อันนี้แต่ก่อนก็อยู่บนพื้นปูนด้านล่าง เราทำวิธียกขึ้นแท่นกัน
ค่ะสาธุจ้ะ
ใช้ประมาณ30กว่าคนนะครับเพราะว่าปูนตันมาก
หลวงพ่อทันใจสาธุ
แล้วเป็นสมัยใหม่ก็จะปูนข้างในจะกลวงๆนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาด้านในนะครับด้านในจะมีช้างเอราวัณที่ทำด้วยหินอ่อนนะครับ
ขอบารมีหลวงพ่อทันใจ
เป็นช้างสามเสียน
ขออนุญาตแป๊บนึงนะจ๊ะค่ะ
พระนารายณ์แผง ทำถวายท่านและทำพิธี เป็นพระนารายณ์ หินอ่อนนะครับหินสีก็จากลาย
อ๋อแต่อันนี้คือเป็น
ใช่ครับเป็นหินครับ
แต่ว่าพอดีตรงนี้ทาสี
ใช่ครับพระท่านทาสี ส่วนต้นใหญ่นี่จะเป็นทศกัณฐ์พันหน้านะครับ อันนี้จะคล้ายๆเศรษฐีนวโกฏ แต่น่าจะเป็นยักษ์มือจะถืออาวุธนะครับ เศรษฐีนวโกฏน่าจะเป็นองค์พระมือจะถือวัตถุมงคล
ครับ
บุญกุศลใดที่ลูกมีก็ขอส่งถึงท่านท้าวเวสสุวรรณเจ้าค่ะ
เป็นพระนารายณ์แผงสอนกับสิ่งครอบจักรวาล
บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้ามีก็ขอให้ส่งถึงท่านช้าง สามเศียรนะเจ้าค่ะอันนี้เรียกช้างสามเศียรนะคะ
ใช่ครับ แต่ตรงนี้เราก็จะต่ำๆหน่อย
ขอให้ที่ทำที่ใดก็ขอให้ส่งถึงท่านที่อย่างนี้
ที่ก็สร้างกันส่วนมากจะเป็นสร้างใหญ่ๆ
ค่ะ
ครับ
นี่คนส่วนใหญ่จะนิยมมาลอดท้องช้างคนละหนึ่งรอบนะครับ เป็นการเสริมบุญบารมีให้กับตนเอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
และสะเดาะเคราะห์ไปในตัวนะครับ
ค่ะหนึ่ง อันนี้ลอดจากไหนปะโอเคค่ะ
ใช่ครับลอดทางฝั่งนี้เลยนะครับ แต่เงยหัวระวังโดนปลายงานนะครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อคือมาลอดท้องช้าง
ใช่ครับ
ขอลอดต้นท้ายท้องช้างนะคะ
ทางนี้เป็นทางแรกของบันไดสาธารณะนะครับ
สาธุขอให้ลูก
แต่มันก็จะเป็นหมู่บ้านคนเป็นที่เป็นส่วนตัวนะครับ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
สมัยก่อนแปลงช่วงใช้เป็นประตูผ่าน
ขอให้ลูกมีแต่สิ่งที่ดีไหลเข้ามา
แต่เราทำสร้างประตูเป็นอารยะเขตของธรณีเกาะไปแล้วนะครับ
สาธุเจ้าค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นกระต๊อบของพระที่มาทำใหม่ประมาณรอบสอง
สาธุ
มันอยู่ที่นี่นะครับ
ตอนนี้เรามีน้ำมีไฟเข้าเนาะ
สาธุ
ใช่ครับแล้วก็จะโยงไฟจากจุดแรกมาถึงนี่เลย
ครับ
นะครับตรงนี้ถ้าโซนที่ผมพาเดินถ้ามากลางคืน จะไม่มีไฟนะครับถ้าต้องการจะมาก็คือ เตรียมไฟฉายกันมาเองหรือไม่ก็ ยากันยุงด้วย
โอ้ยุงเยอะเหมือนกันนะ
ได้ครับ
โอ้
ตอนนี้จะมีท้าวเวสสุวรรณที่มีสี่หน้านะครับหรือขวาจะดูติดนะครับ และกลุ่มประกันของลูกเทวดานะครับ
การ
เป็นประกันที่นอนซดน้ำนะครับ
การนอนทดน้ำอยู่ แล้วตรงนี้คือคนสีหน้า
ใช่เพราะอันนี้จะเป็นท้าวเวสสีหน้านะครับ
ท้าวเวสสีหน้า
ใช่ครับจะถือขวาน ข้างล่างก็จะเป็นที่ดินของอีกคนหนึ่งนะครับตรงกลางก็จะเป็นทางลำราง
ครับ
ฝั่งนู้นก็จะของอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
จะล้อมรอบด้วยที่คนอื่นนะครับ
ครับ
แล้วก็แนวรั้วกำแพงก็จะมีพระยาวานรกับพระศิวะเทพ แต่ก่อนน้ำท่วมถึงคนก็เลยมาบริจาคดินให้นะครับก็เลยพัดถมองค์ขึ้นมาเป็นลำตัว
อ๋อท่านก็เลยอาจจะจมอยู่
ใช่ครับ แต่ก่อนจะอยู่แนวระนาบเดียวกันครับ อันนี้ผมก็ตั้งชื่อเป็นโรเบิร์ตสายฟัน
โรเบิร์ตสายฟัน
ใช่
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้วัยรุ่นชอบมาใส่ให้กันบ่อย
อ๋อนี่โรเบิร์ต
ส่วนลานนี้เป็นที่ทำพิธีปลุกเสกพระเครื่องของครูบาเสือเกาะแก้ว แล้วก็ที่พักของกองถ่ายรายการต่างๆนะครับจะมาตั้งกองกันตรงนี้ ใช่ครับแล้วก็ที่สิ่งสำคัญคือเป็นที่แผ่บุญของสายบุญ
ครับ
สายบุญก็จะโยงสายสิญจน์แล้วมานั่งสวดกันตรงนี้นะครับ
แผ่บุญสาธุ
เพื่อสวดแผ่เมตตาให้กับสรรพสิ่งที่อาจารย์รุ่นสร้างไว้
ครับ
ตรงนี้แต่ก่อนตรงนี้จะรกพอดีกองถ่ายมาถ่ายทำหนัง ก็มาลอกเปลือกไม้ไว้มาทำเป็นซิลิโคน
อืม
ก็เลยดูป่าเป็นเตียนนิดนึงนะครับแต่ก่อนจะรกกว่านี้ และกลุ่มตรงโซนนู้นนะครับจะมีทางต้นโพนี้จะมีพระพรหมพระสังฆจายพระศิวลีเจ้าแม่กวนอิมและก็พระธุดงค์นะครับส่วนโซนใหญ่นี้จะเป็นพระพิราบนะครับจะคล้ายๆกับพระไพลีแต่นี้จะถือหยวก และมีสี่กร ส่วนพระสังฆจายคนจะนิยมไปแตะหน้าท้อง นี่ครับแล้วก็อธิษฐานจิตเพื่อขอความสมบูรณ์พูนสุขให้กับชีวิตตนเอง
สา
อ๋ออันนี้คือ
สาธุ
พระศิวลีนะครับ
ใช่ครับสิ่งนี้จะเกี่ยวกับด้านความสำเร็จในชีวิตนะครับ
สาธุ
อ๋อ
สาธุ
อันนี้ก็
พระสังฆจาย
มาแตะที่ท้องเนาะ
ใช่ครับอธิษฐานถ้าเป็นสมัยใหม่จะเจาะรูให้หยอดเหรียญ
ครับ
จ้ะ
กระจายคนส่วนมากก็จะมา สัมผัสที่ตรงนี้
โอ้ของปู่พระ
ท้องท่าน
สาธุ
ครับส่วนพระเจ้าแม่กวนอิมก็ต้องถือศีลห้านะครับว่า
ขอให้ลูกค้าขายกำไรดีงามนะสาธุขอพระสิริขอให้ลูกค้าขายกำไรดีงามนะ
นี่เป็นพระแม่กวนอิมเนาะ
ใช่ครับ
ว่าอันนู้นนะครับพระศิวลีใช่ไหม
พระศิวลีเช่นเดียวกันครับ
อ๋อครับ
ข้างหลังก็จะเป็นพระพรหมนะครับ
ขอให้ลูกอุดมสมบูรณ์ ขอให้ลูกอุดมสมบูรณ์
อ๋อ เป็นพระพรหม
ใช่ครับจะมีรูอยู่ด้านหลังด้านหลังก็จะ
ขอให้ลูกอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา
ฝังด้วย พวกถ้วยโถโอชานะครับเป็นชามสมัยก่อน
อืมอันนี้คือพระพรหมเนาะ
ใช่ครับ ส่วนกลุ่มโซนตรงนี้จะเป็นเศียรนะครับเศียรพระที่นำมาจากในที่อื่นแต่สมัยก่อนการต้นท่าน ทำไว้นะครับ พอดีเขาจะปรับภูมิทัศน์เป็นที่พัฒนานะครับ เราก็เลยขอเศียรเขากลับมาไว้ที่เดิม พอมาไว้ที่นี่คนก็เลยมาร่วมบุญ ทำแท่นให้เรียบร้อยนะครับตามรายชื่อผู้ที่ร่วมบุญนะครับ สร้างแท่นไว้วางเศียรพระ โอ้นี่มันจะวางเศียรพระนะครับได้ครับ ส่วนด้านซ้ายมือนี้จะเป็นพ่อปู่พญานาคสีชมพูนะครับ ตอนสีทองจะเป็นของเรานะครับ เราขุดขึ้นมาจากข้างห้องน้ำนะครับจมดินอยู่ 24 ปีสมัยก่อน
โอ้
ท่านไหนครับ
ตนกลางนี่นะครับเราขุดขึ้นมาให้คนกราบไหว้กัน
โอ้ สาธุ
อ๋อ
แต่ใช่ครับ
องค์ใหญ่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ก่อนยังไม่มีสีสันอะไรเป็นพื้นผิวปูนธรรมดา
ครับ
พอมาไหว้คนเกิดโชคลาภก็เลยร่วมบุญทำสระน้ำและทาสีใหม่
อ๋อ คือท่านจมอยู่ประมาณ24 ปีเนาะ
ใช่ครับโผล่มาแต่หงอนแล้วก็เลย
สาธุ
ตอนนั้นทำความสะอาดกันไง
ครับ
ก็เลยเจอแล้วก็ขุดกันขึ้นมา
โอ้ทำได้เนาะสวยงามมากเลย
ส่วนตนซ้ายฝาเป็นการร่วมบุญถวาย
โอ้สาธุ
ครับ ก็คือเราก็คือมันจะหมดแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่วนพระแม่สมบัติจะไปอยู่ที่วัดแล้วตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของพระแม่สมบัติดั้งเดิมแต่ก่อน
เอาทำไมถึงไม่อยู่ที่นั่น
พอดีเขาจะ ไปสร้างความเจริญที่เรื่องมากคืออยากให้มีลิกงลิเกอะไรก็ไปเล่นที่วัดได้
องค์ปู่จ๋าลูกขออนุญาตถ่ายนะแล้วก็ลงคลิป ลงคลิปขอให้ลูกปังๆเลยนะขอชื่อเสียงลูกเงินทองไหลมาปังๆนะปู่นะ
เราไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ ครับ ใช่เขาจะอยู่ข้างตรงนี้เลย
สาธุ
แต่ก่อนจะอยู่แค่โคนต้นยูคาแต่คนมาไหว้ขอโชคลาภก็เลยร่วมบุญทำใหม่ก็เลยมาให้สาวสดชุดที่มาถวาย
โอ้
ซ้ายขวาก็เป็นพระโคนะครับ ที่นี่ตรงกลางนี้
ครับ ก็คือก็จะหมดอยู่ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับส่วนด้านบนจะเป็นเสือมี่
จ้ะ
ขุนโจรภาคใต้ที่อาจารย์ต้นท่านนำกระหลง จริงๆมาหล่อหลอมปูนไว้นะครับ
อ๋อ จ้ะจ้ะ
เฮอร์บี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นั่นค่ะนั่นค่ะ
ด้านหัวนั้นที่หลอมด้วยปูนจะเป็นกระโหลกของเขาจริงๆนะครับที่อยู่ด้านใน
อ๋อ
ส่วนตรงนี้จะ
สาธุลูกขออนุญาตถ่ายนะเจ้าค่ะ
ขอเก็บไถ่ทวงหนี้สิน
ลูกขออนุญาตถ่ายเทพธิดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลูกขออนุญาตก่อนนะเจ้าค่ะ
ตามของหายและขอโชคลาภ
ขออนุญาตให้ลูกถ่ายแล้วลูกไปเอาไปลงคลิปปังๆเลยนะคะ
ได้ครับจะรูปปั้นเสือบี้นะครับหัวกะโหลกจะอยู่ด้านใน ใช่ครับหลอมด้วยปูนไว้
ก็คือถ้าเกิดใครจะมา ตาม
ได้ทวงหนี้ไถ่ทวงหนี้สินตามของหายและขอโชคลาภ
ครับ
เขาจะมาขอพระ ที่ได้เลย
อ๋อเต็มที่ได้เลยเนาะ
นะครับจะเซ่นไหว้ด้วยเหล้าบุหรี่มะขามเปียกเกลือนะครับ
เหล้าบุหรี่
มะขามเปียกเกลือ
ขามเปียกเกลือ
ครับผมหรือไม่ก็จะเป็นส่วนเสริมก็คือเป็นพวกเครื่องนุ่งห่มอะไรก็ได้
สาธุ
ครับ
มาเนี่ยบางคนก็จะมาผูกผ้าขาวม้าซื้อเสื้อมาถวาย
อ๋อ คือถ้าใคร อะไรนะมีลูกหนี้แล้วตามหนี้ไม่ได้
ได้ครับมาก็ลองมาบนกับเขาดูนะครับ
สามารถมาบนได้นะครับ
ครับเดี๋ยวส่วนด้านบนขึ้นมาด้านบนเลยนะครับ
ครับ
ด้านบนจะเป็นกุฏิหลังเก่าของอาจารย์ส้วนนะครับ ยังมีพระประธานบัวเข็มอยู่ซ้ายฝา พระแม่ธรณีซ้ายฝานะครับ เรามาบูรณะกับหลังคาและรั้วรอบข้างใหม่ ข้างล่างแต่ก่อนจะเป็นที่เลี้ยงจระเข้ไว้นะครับอันนี้จำลองไว้นะครับ
อ๋อแต่ก่อนมีจระเข้จริงๆใช่ไหม
ใช่ตรงนี้จะเป็นสระจระเข้
เดี๋ยวเสี่ยงเซียมซีกับท่านหน่อย
นี่จระเข้
ใช่
แล้ว
นี่จะเป็นกุฏิที่ทำวิชาอาคมสมัยก่อนของอาจารย์ส้วนนะครับ
ครับ
แต่เรามาบูรณะรั้วหลังคาใหม่นะครับ ข้างหน้าจะเป็นพระศิวะเทพหมอชีวกกับหอยเทพเจ้ากวนอูและฤาษีบทยา
อืมครับ